โอส โอส
วัดชันมันก็ชันเลยจ้ะ
มันชันช่วงนี้นะมั้ง
แล้วชันชันแล้วเสือกทางไม่ดีด้วย
นั่นแหละ
ก็เลยแบบลำบาก
เร่งความเร็วได้เร่งเครื่องมันนะ
แต่คันหน้าแม่งหยอดไง
ต้องหยอดตามมันนะ
ไอ้ไอ้ไวแท็กไอ้ไวแท็กก็แบบคันหน้า
กูไม่หยอดแล้วสูงนี้ แต่คันหน้าว่าหยอดโอวิวยังหยอดอ่ะ ตึ๊บตึ๊บ
เพราะถ้ามันหยุดกลางเลยมันจะเสียจังหวะ ใช้กำลังรถ ทางทางที่ดีก็บอกว่าให้อยู่ห่างๆไว้ข้างหน้า
รถกูอ่ะมัน เกียร์หนึ่งมันเร่งให้ตายมันก็ไม่ขึ้นมันได้แค่นี้แหละ
แรงบิดมันดีอยู่ คิดหนึ่ง
มันส่งกำลังหนักๆได้อยู่ขึ้นหนึ่ง
มาถาม
ยอมไม่ธรรมดา ต้องยอมมันจริงอ่ะเส้นนี้ ใครชอบแบบนี่หน่อยนะ
อืม
นะได้เลยเนี่ย อารมณ์ feeling อะขับรถอะ
เสียจังหวะ
จอดอะไรกันวะเขายังพอไปได้อยู่นะ เอาละครับค่อยๆไปครับ เป็นขบวนเป็นขบวนไป
ได้ เห็นไหม มันชะลอทำไมคันหน้าวะเนี่ย ไอ้โฟวิวมันก็คงจะอารมณ์เสียเหมือนกันไอ้นั่นน่ะ
<laughs> เออ คันหน้าก็โฟวิวนะคันหน้า
มันจะชะลอทำไม
คันแรกกับโฟวิวนะ
เออ
โอ้รถ
รถกำลังทำกำลังขึ้นไป
รถกูสูงๆนี่กูลูดกระจายแล้วเนี่ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปเลย
ไม่ไอ้โฟวิวอ่ะมันติดไอ้ไวแท็กรู้ว่าคันหน้า
ใช่ไปถ่ายคันหน้า
เออ
ไปถ่ายคันหน้าก็โฟวิว มึงดูดิ
อืม
ล้อเบลอ ปึ๊บปึ๊บ
Được sáng chưa là
อ่ากูจะเป็นโอเอ็ม
nhưng mà cái xe có đủ mà vậy
เค เวมิ่ง
mình mình rồi
เวมิ่งเวเคโอซาแบบนี้อะไรวะ
cái gì cứ cái gì mình mình rồi đi về tháng
มีมีพลางมากู แบบโกลแบบโกลแบบโกลนั่นมึงเลยอันนี้แบบเคยได้
tại cái vô thì lại.
ป่ะ
อ่ะมีแล้วเว้ย
โก้โก้บ่หรอโก้แกไม่ไม่ละ แบบพลางอ่าไพ่อ่าเปลือกอันนี้มันจะอีกอย่างนะ มันจะสั้นกว่านั้นมันหุ้มมาใหญ่ๆจะแบบโกลจ้ะ เก เธอ ตืดโอ้ย ใจจะขาดแล้ว โอ้โหถึงว่าเราอยู่ข้างล่างเรามองไม่เห็นถนนมึงดูดิ
อืม
มันทึบหมดเลยอะ
กูอยากจะถามไอ้คันหน้าว่ามึงจะจอดทำไมวะมึงจะเบรกทำไม
<laughs>
รถกำลังทำ โอ้ย
มันมีอะไรให้จอดกูเห็นมันก็เป็นปกติหลุมเนี่ย
เออ
มึงจะซื้อโฟร์วิวทำไมวะ
กูว่ามันใช้เกียร์ไม่เป็นว่ะ
ไว้ถ่ายคันหน้านะ
เออ
เล่นเกียร์ไม่เป็น
เพราะว่าไอ้ไอ้เครื่องเนี้ยเครื่องสองจุดสองถ้ามันเล่นเกียร์ไม่เป็นมันกำลังเสี่ยง
ไม่ต้องเล่นเลยเรามึงกดโฟร์ก็ไปได้ยาวๆแล้วนะ
มันอาจจะไม่ใช่โฟก็ได้มันอาจจะเป็นแค่เป็นแค่ยางไม่ได้
กูว่าโฟร์อ่ะคันนั้นอ่ะ กูเห็น อันนี้อยู่ ฝรั่งโรงงานกูซื้อ เดี๋ยวมันจอดก็รู้โฟร์ไม่โฟร์อ่ะ ไปได้เรื่อยๆมันทางไม่ได้เสียหายอะไร เดี๋ยวก็ไปอออยู่ข้างใน
เออมันจะเบรกทำไม
ไต่ไปเลยเลาะข้างนี่เออนะ กลัวอะไรหลุมแค่นี้ยางมันเลอะ
โอ้โหเราอันนี้แล้วนี่อยู่บนอันนี้แล้วเห็นไหมเมฆ
นะเห็นไหม
แต่เมฆได้แล้ว
ทำไมทำไมเต้ ซื้อรถเป็นล้านขี่แค่สองแสนเนี่ย สมรรถภาพรถไม่ใช้เข้าไปเต็มที่วะ
ถ่ายถ่ายมุมข้างนะ
ว้าว
เออถ่ายมุมข้างนะ
มองเห็นเขื่อนใหญ่เริ่ม
โอ้โหเขื่อนใหญ่จริงว่ะโอ้โห ใหญ่จริงนะเขื่อนอ่ะต้องกลับเป็น
จริงเหรอมีเขื่อนปะ
ฮะ
ไม่เห็นว่ะเห็นน้ำปะ
เห็นเลยเห็นเลย
นู่นนู่นมีจุดชมวิวอยู่ข้างบนด้วยนะ
อ้าว
แวะซะแวะ
ไม่ต้องแวะ ไปอันนี้ก่อน
เออ
ดูแต่ละที่ดูสิ
หาที่นอนก่อนโอ้เนี่ย
เออ
เขื่อนมันใหญ่มันยาวมากเลยนะเนี่ย
ยาวมากเลยอย่างกับแม่น้ำเลย
กว้าง
ได้
อยู่กลางหุบใหญ่ๆเลย
จะจะขาดแล้วเนี่ยอย่าให้ถึงแล้วเนี่ย เออนะให้ไอ้คันนั้นมัน
เอาจอดแล้วมึงเราจะถอยวะนะ
แวะละแวะละ เขต พื้นที่อากาศพิเศษ
โอ้ยเขื่อน
ทางขึ้นเมืองปีล็อก
สวยมาก
โอ้ยไว้ดูนี่ โอ้ไม่ ไปกันลืมๆเลยคราวนี้มึง ไอ้นั่นจอดไงไอ้นั่นจอดสบายใจแล้ว
เอ้ยทำไมมีแต่ไวแท็กวะเนี่ย
มันกางเต็นท์ตรงนี้ได้ไหมวะจุดชมวิวนี่
ไม่ได้นะ
ฮะ
มันน่าจะให้รถจอด เย็ด
<sighs> สั่นดอกแดกกลับถึงบ้านเป็นไข้ ไปเลยรถเพี้ย แต่ขับเขาอยู่ดิขับก็โอ้โหรีบ
โอ้วิวจากเขาคิชกูฏอันนี้
อืม อืม
นั่นนะมืออาชีพ
มืออาชีพจริง ต้องซ้อมด้วยนะ
มันฝึกกันเป็นเดือนๆเลยนั่นแหละ
แต่เดี๋ยวนี้ทางไม่น่ากลัวเหมือนเมื่อก่อนแล้ววะ
ตอนทำทาง มันขุดไหมมันเซฟเยอะ
เออมันขุดจนแบบ ทางไม่น่ากลัวแล้วอ่ะ ไปเฉยๆแล้วสำหรับกูอะ
สั่นดอกแดกกลับถึงบ้านเป็นไข้ เส้นทางไม่ธรรมดา โอ้เขื่อนเราดูดูเลยกุ้งนะ
อืม
ถือว่าน้ำมันไม่เต็มเขื่อนนาที ไอ้เราเห็นน่ะมันแค่ส่วนเดียวนั่นแหละ ไอ้ตัวหัวไอ้หัวเขื่อนนี่อยู่ฟากเลย
ก็ทางเข้าเขื่อนมันห่างจากทางขึ้นปิล็อก ตั้งหลายสิบกิโล
อืม เราขี่เลาะมาตามเนี่ย โอ้ บ้าผมอยู่ในปอดเลยนะดูนะ
โอเคพักก่อน
น้ำตก